กรมการปกครองได้มีการเปิดปฏิบัติการสิงห์สายลับบุหรี่เถื่อนภูเก็ตนะคะซึ่งเป็นการบุกจับบุหรี่เถื่อน 4 จุดกลางเมืองภูเก็ตเชื่อมโยงเครือข่ายผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะมอบหมายให้นายอัจสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้นายชัยวัฒน์นะคะจุนทิทพันธ์อธิบดีกรมการปกครองดำเนินการในการจัดชุดปฏิบัติการพิเศษลงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นการปราบปรามกระบวนการการจำหน่ายแล้วก็ลักลอบขนส่งบุหรี่ผิดกฎหมายค่ะ
อย่างที่บอกนะครับว่าทางด้านของนายอัศสิทธิ์นะครับสัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ได้มีการสั่งการให้นายชัยวัฒน์จุนธิรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองนะครับได้มีการดำเนินการนะครับจัดชุดปฏิบัติการพิเศษดังกล่าวลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอย่างที่คุณวรวรรณบอกก็คือว่าปฏิบัติการปราบปรามขบวนการจำหน่ายและก็ลักลอบขนส่งบุหรี่ผิดกฎหมายนั่นเองครับ
ซึ่งการปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะก็นำโดยนายรณรงค์เทพศิริรองอธิบดีกรมการปกครองค่ะพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 50 นายนะคะปูพรมค้นหาพร้อมกันใน 4 จุดสำคัญในเขตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็คือร้านประตูน้ำเงินอยู่ในตำบลรัศดาร้านหน้าการเคหะในตำบลตลาดใหญ่แล้วก็ห้องพักแห่งหนึ่งนะคะที่คล้ายกับโกดังในตำบลตลาดใหญ่และยังมีร้านสามแยกบ้านสวนค่ะอยู่ในพื้นที่ของตำบลรัศดาค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าปฏิบัติการดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมครับว่าได้มีการรับแจ้งเบาะแสจากประชาชนในพื้นที่ครับว่ามีการจำหน่ายและก็ลักลอบในการส่งบุหรี่เถื่อนเป็นจำนวนมากจากการสืบสวนสอบสวนนะครับก็พบว่ากระบวนการดังกล่าวเนี่ยเป็นเครือข่ายใหญ่มีการนำบุหรี่เนี่ยผ่านเรือนำเที่ยวโดยมีบุคคลอักษรย่อครับบอใบไม้ครับเป็นผู้ควบคุมก่อนที่จะกระจายสินค้าไปยังร้านค้าในพื้นที่รวมไปถึงร้านที่มีชื่อเสียงของคนในวงการนะครับที่บอกว่าจ่าแว่นคุณวรวรรณคุณรู้จักบ้างหรือเปล่าเนี่ยจ่าแว่นนะครับ
ค่ะ ไม่รู้จักค่ะ <laughs> ดิฉันไม่รู้จักค่ะคุณ
นอกจากนี้นะครับก็ยังพบอีกนะครับว่ามีการขายผ่านทางช่องทางออนไลน์อีกด้วยนะครับรวมไปถึงแอปพลิเคชัน Line Chat นะครับเป็น Open Chat นะครับที่มีผู้ติดตามเนี่ยจำนวนมากซึ่งสถานที่ในการจำหน่ายในบางแห่งเนี่ยก็ถูกดัดแปลงให้เป็นร้านค้าขนาดเล็กมีช่องลับสำหรับการหลบหนีและก็หลีกหนีนะครับจากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาทำกันแบบนี้นะครับปฏิบัติการดังกล่าวนะครับจากการเข้าตรวจค้นนะครับต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพบของกลางเป็นบุหรี่ผิดกฎหมายในจำนวนมากประเมินมูลค่าความเสียหายต่อรัฐนะครับในเบื้องต้นเนี่ยกว่า4ล้านบาทแล้วก็สามารถที่จะจับกุมผู้กระทำความผิดได้นะครับจำนวน3รายด้วยกันโดยทั้งหมดเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช 2560 รวม 4 ฐานความผิดด้วยกัน ประกอบไปด้วยมีไว้ในครอบครองสินค้าที่มิได้เสียภาษี ขายหรือมีไว้เพื่อขายสินค้ามิได้เสียภาษี พูดง่ายๆก็คือสินค้าผิดกฎหมายนั่นแหละครับ เป็นการนำเข้าหรือว่าเคลื่อนย้ายของโดยไม่ได้รับอนุญาตช่วยนะครับในเรื่องของการซ่อนเร้น หรือว่าการจำหน่ายขายของที่เกี่ยวเนื่องกับการผิดกฎหมายศุลกากรครับ
โดยทางด้านของนายรณรงค์ทิพย์สิริรองอธิบดีกรมการปกครองก็เปิดเผยค่ะว่ากรมการปกครองจะดำเนินการปราบปรามกระบวนการค้าบุหรี่ผิดกฎหมายอย่างจริงจัง เพราะนอกจากจะทำให้รัฐสูญเสียรายได้จากภาษีแล้วนะคะ ยังเสี่ยงต่อสุขภาพของผู้บริโภคด้วย โดยเฉพาะบุหรี่ปลอมที่อาจจะปนเปื้อนกับสารอันตรายเกินมาตรฐาน ทั้งนี้ค่ะหากว่าประชาชนได้พบเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำความผิดลักษณะดังกล่าว สามารถแจ้งเรื่องหรือว่าใครที่ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีอื่นๆนะคะ แจ้งไปได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ หรือว่าได้ทั้งศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ แล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะคะ หรือจะเป็นสายด่วน 1567 สามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ